คำตาสวดบัดนี้ สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ได้ของดีเมืองหนองคายมาฝากจ้า วันนี้ไปหนองคายมาทั้งวันเลยจ้ะ ได้แดงแหนมเนืองพี่น้อง มาฮอดมากินรอบค่ำๆจ้ะ หิวอย่างแรงเลย มาเด้อทุกคน อันนี้เพิ่งแช่เสร็จแผ่น มาห่อนำกันพี่น้อง หลายอันหลายแนว มีมะม่วง มีแตงกวา อิหยังนี่ บักพริก กล้วย ที่สำคัญกับตัวแหนมนี่ล่ะ เอาใส่อีกก้อนหนึ่ง ข้าวปุ้น เอา ลืม พี่น้อง ห่อกับบ่เซียนปานใดเด้ ขนาดกินประจำ ดูน้ำจิ้ม อื้อหือ ถ้ามาถึงหนองคายต้องแดงแหนมเนืองเด้อทุกคน เอาไว้นี่ เอา บ่เป็นคำละ พี่น้องลืมใส่ผักแพว นี่แนวเข้ากัน ไม่คือหันไปสับ การห่อนี่แล้วแต่คนสะดวก บางคนเพิ่นก็เอาอิหยังก่อ เอาเส้น เอาผัก เอาเนี้ย เอาแผ่นอันเนี้ยเป็นห่อ อันนี้เฮาเอาผักเป็นห่อ แบบไหนก็แซ่บหมดนั่นแหละจ้ะ คำตาสวดบัดนี้ ไปธุระพี่น้อง เมิดมื้อเมิดเว็นยังค่ำ กลับมาก็หิวซะตัวบัดนี้ คำใหญ่โพด ผักแพวใส่นำก้น น้ำจิ้มคือเทมาหน่อยแท้เนาะ แซ่บ แผ่นนี้ได้มาแบบนี้ เฮาเอามาแช่น้ำ แช่ไว้แป๊บเดียวก็พอ แช่นานมันจะเปื่อยพี่น้อง มันจะบ่หนึบ นี่ แช่ไปประมาณนี้ก็พอ อันนี้คือแช่ประมาณ 2 นาที ประมาณเด้อจ้ะ อันนี้กะบ่ถืกคือกัน กะว่ามันนุ่มก็เอาโลดเถาะ จักใส่ครบบ่ครบดอกพี่น้อง แต่ละคำ เสียงฟ้าฮ้องบาดนี้ ฟ้าไล่แล้วพี่น้องเอ้ย ฟ้าวกินเฮา หาไฟดับ เนี่ย แผ่นเอาลงเมื่อกี้มันสิประมาณนี้ บางคนก็มักกินส่ำนี้แหละจ้ะ ผู้แข้วดีเนาะ ก็สิว่าพอดีเด้ค่ะ ตั๊กก็มักอยู่ส่ำนี้ บางคนก็ชอบนุ่มกว่านี้เนาะ แล้วแต่คนชอบ ต่างจังหวัดเห็นเขาเจ้าส่งอยู่เด้อจ้ะ แต่ไม่รู้แบบยังไงนะ แต่เขาเจ้าขายแบบทั่วประเทศนั่นแหละ แต่อันนี้ซื้ออยู่ร้านนี่ ซื้ออยู่ร้านมันจะแซ่บกว่ากัน เพราะว่ามันจะเป็นแบบพร้อมทานเลย แหนมนี่เฮาก็บ่ได้มาอุ่นอีก